สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ ไม่ได้เจอกัน 3-4 วันเลยครับผม ไม่ได้ดักหนูไว้ครับ วันนี้มาเลาะยามครับใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับผม นี่ครับน้องมันก็ดักครับ นี่ดูของน้อง นี่ครับ โอ้
ใหญ่เท่าหน้าครับ
<laughs> ตัวโคตรใหญ่ครับ
ครับดูแขนผม
โอ้โหตัวนี้ตัวเดียวคุ้มเลยครับทุก้คน
โอ ดู
ตัวเดียวคุ้มเลยครับเนี่ย โอ้ <laughs> เดี๋ยวเจอของผมครับ ไปครับเป็นรุ่นของผมกัน อ่อยข้าวทิ้งไว้ครับเพื่อนๆวันนี้วันที่3แล้วไปเลาะดูก็มีรอยกินอยู่ครับ ไว้5ที่ครับเอ้ย8ที่ไว้8ที่ครับผม เอาข้าวเปลือกไปอ่อยไว้ ไปดูของผมกันครับว่าเช้านี้จะได้แต้มบ่ เอาเป็นเหยื่อข้าวโพดครับใส่ไว้ ไปครับ นี่นะเพื่อนๆผมใส่ไว้ข้างในนี้ โอ้3 วันนะครับไม่ได้ใส่หนู ไม่ได้ลงคลิป3 วัน ดูดิ ลั่นไหม อู้เหมือนเดิมครับหลังนี้ ไปครับผม อู้น้องได้ตัวเบลเลอร์เลยครับหนู พุก หนูพุกใหญ่ครับหนูพุกหรือหนูแผงนี่ครับ ตัวใหญ่มากเลย ดูของเราครับว่าจะได้บ่ นี่อยู่ข้างในนี้ครับ โอ้ยบ่ลั่นหรอครับ นี่ครับทุกคน อยู่ในนี้หนึ่งหลัง โอ้บ่ลั่นครับนู่นน่ะเหลืองๆอยู่ข้างใน ข้างในนี่บ่เข้าบ่มาทุกคนดูนี่มาลอยกัดหญ้าตรงนี้ครับนี่ โอ้โห กัดใหม่ๆเลย ไปครับไปดูกันต่อ โอ้ยจะได้สักตัวบ่เนาะ จะได้สักแต้มบ่ โอ้หลังนี้ก็น่าออกจริงๆเลยทุกคน ดู บ่ออก บ่ลั่นบ่ได้เลยครับทุกคน เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าครับก็จะเย็นสบายหน่อยครับทุกคนอากาศดีครับ เย็นๆครับตอนเช้า นี่ครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับของผมเอาไว้ตรงนี้เมื่อวานเนี่ยมีดผมมาปักไว้นี่ ไปดูครับ ดูสิ จะมีตัวให้เราไหมเฮ้ย หลังนี้ลั่นโอ้โหทุกคน ไม่มีตัวครับลั่นฟาว นี่ นู่นนะครับข้าวโพดกระเด็นอยู่ข้างในนู่นนะครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้โหลั่นฟาวครับทุกคน เอาวางไว้นี่ก่อน ดูสิอยู่ข้างในนี้ จะได้สักตัวหรือเปล่า อันนี้ก็บอกออก ข้างในนี้ นี่ทุกคนดูรอยหนู นี่รอยมันมาควัด เก็บก่อนครับผม ไปยังไม่หมดครับยังไม่หมด เหลืออยู่ข้างล่างอีกหนึ่งหลัง เดี๋ยวผมหาทางเข้ากัน โอ้หลังนี้ก็บอกทำงาน ดูทุกคน ไปครับเหลือสองหลังสุดท้าย โอ้ บ่ได้หนูเลย สองหลังสุดท้าย โอ้หลังนี้ก็บ่ลั่นครับทุกคน ผมว่าบ่ได้ตัวหรอกครับวันนี้ได้แต่น้องคนเดียวครับตัวใหญ่อยู่ที่น้องได้ ไปครับหลังสุดท้ายกัน หนูบ่เข้าเลยครับ ลุ้นลุ้นลุ้นหลังสุดท้ายสิ หลังสุดท้าย อุ้ย ลั่นครับ ทุกคน โอ้โห นี่ไงโอ้โห มีแต้มครับ <laughs> สรุปเลยครับทุกคน ได้มาหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ ก็ใสกำลังกินครับกำลังทอดรุ่นนี้ ถือว่าได้ตัวแต่บ่ใหญ่มาก แต่น้องชายได้ตัวใหญ่เลยครับเมื่อเช้านี้ เป็นหนูพุกใหญ่เลยของผมได้ ตัวกลางๆครับ พอรุ่นนี้กำลังทอดเลยครับเนี่ย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปใส่ตอนเย็นนี้ เพราะว่าผมอ่อยไว้อ่อยข้าวเปลือกไว้ ไปใส่ตรงที่เราอ่อยสาไว้ดีกว่าครับผม คลิปนี้ฝากแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม หนุ่มบ้านโนน <laughs> หายไปหลายวันครับ สวัสดีครับ